ไม่ดีขึ้นขายอะไรก็ไม่ดีพูดอะไรก็ไม่มีคนรักไม่มีคนชอบไม่เป่งไม่ปังไม่หังไม่เฮงอะไรเลยเออเราก็ต้องมีบ้างนะคะตัวช่วยของเราพูดดียิ่งมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเราดึงดูดทรัพย์อันนี้เรียกทรัพย์นะคะกลิ่นเรียกทรัพย์มันจะมีหลายกลิ่นมีหกกลิ่นค่ะอยู่ที่เรา ถ้าคนดีห้ามนินทาคนอื่นนะห้ามโกรธห้ามโมโหห้ามหงุดหงิดหัวเสียนะคิดไม่ดีนะมันจะเป็นภัยกับคุณนะคะขอเตือนไว้ก่อนอันนี้ไม่ได้ขายค่ะแต่จะมาบอกให้รู้ว่าสินค้าของเราดีจริงๆสินค้าที่กำกับด้านดีช่วยให้คนดีทั้งโลกทั้งประเทศมันดีไหมคะดีกว่าเราไปงมงายด้านอื่นที่ทำให้เราแบบว่าเสียเนาะงมงายการพนันมันก็ไม่ค่อยจะดีใช่ไหมอันนี้งมงายด้านดีพูดดีสิ่งดีๆเข้ามายอดเข้าเป้าแตกทะลุล้านร้อยล้านเนาะแบบง่ายๆสบายๆก็คือเราก็ จะชอบกลิ่นไหนเราก็ใช้กลิ่นนั้นก็ได้ค่ะมันจะมีหกกลิ่นเราก็ ทาทาเข้าไปเลยค่ะแล้วแต่เราเราชอบเนี่ยกลิ่นเรียกทรัพย์หอมมากๆเป็นเป็นไหมทองนะคะแล้วก็มีหินพลังงานหินทุกคนก็รู้ว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีพลังงานนะคะอยู่ที่เราอะ ยิ่งเชื่อ มันก็ยิ่งเป็นไปได้ยิ่งเป็นความจริงค่ะ